ช่วงนี้นะฮะคนพูดถึงน้ำจิ้มสูตรเด็ดที่ลิซ่าพูดวันนี้เราจะแกะสูตร
ของลูกชิ้นยืนกินสูตรน้ำพริกเผา
ซอยเองอะทุกอย่างทำเองกับมือ
โอ้โหไม่แสบตาเหรอ
ฉันเก่ง อ่าเห็นไหมความเข้มข้นจะเริ่มมาแล้ว
ไม่ทันกินเลยรู้สึกว่ามันเผ็ดแน่ๆเลยเนี่ยยายไม่กลับบ้านเหรอวันนี้ยายขายถึงดึกขนาดนี้
อยากได้ feel บุรีรัมย์อ่ะคุณเป็นน่ารักเออ
อ๋อยืนกินตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยไหม
ใครกิน
แม่มาดิ ไม่กินน้ำจิ้มมันเนี่ยโหป๊อปอร่อยจริงๆ
เผ็ดจนแบบ
โอเคป๊อป
น้ำหูน้ำตาไหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง IceBank Diary
และนี่คือรายการ
ไอซัด
แบงค์โซ้ย อี พี นี้อยู่อยู่
อี พี นี้นะเราจะมาแบบตามรอยแบบแต่แบบไงวะ แต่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 
ลำวงเหรอด้วยความที่ช่วงนี้นะฮะคนพูดถึงน้ำจิ้มสูตรเด็ดที่ลิซ่าพูด
ใช่น้ำจิ้มของลูกชิ้นยืนกินสูตรน้ำพริกเผา
ให้แม่ครัวประจำบ้านของเรานะฮะนั่นก็คือแม่เอ๋นะฮะมาช่วยพวกเราแกะสูตร
เราได้ซื้อน้ำจิ้มมาทดลองทานแล้วด้วย
ซึ่งเป็นน้ำจิ้มที่ส่งตรงมาจากจังหวัดบุรีรัมย์เลยใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะว่าออกมาสูตรจะเหมือนกับสูตรของจริงเขาไหม
ถูก แม่เดี๋ยวเรามาบอกส่วนผสมกันว่าแม่มีอะไรบ้างในการแกะสูตรน้ำจิ้มครั้งนี้
คือมีกระเทียม
อ่ะ
หอมแดงหอมแดงไทยเราเนี่ยนะแล้วก็พริกแดงเม็ดเล็กแล้วก็เม็ดใหญ่คือเพิ่มสีสันอันนี้เพิ่มความเผ็ดแต่เราไม่อยากให้เผ็ดมากเราก็กรีดแล้วก็เอาเม็ดมันออกซะหน่อยมีรากผักชีอันนี้คือน้ำพริกเผาก่อน
อืม
พอทำน้ำพริกเผาเสร็จแล้วอันนี้เราก็มาทำน้ำจิ้มมีน้ำตาลมีส้มมะขามมีเกลือมีรากผักชีมีผงนัวแม่ลองแกะสูตรทำดูแต่จะบอกว่าสูตรใครก็สูตรมันลิ้นใครก็ลิ้นมัน
ครับ
ค่ะ
ความชอบของใครก็ของมันเอาที่ถูกปากเราถูกใจเราและอร่อย
อ่าคือมันไม่ใช่แค่เหมือนอย่างเดียวมันต้องอร่อยสำหรับเราด้วย
ใช่ใช่ใช่ทอดกระเทียมเสร็จแล้วเราก็ไปทอดหอมทอดหอมเสร็จแล้วก็ค่อยมาทอดพริก
อ่า
ขอหอมหน่อย
เอาให้เหลืองสวยงาม
อ่า
มีคนบอกอยากให้แม่ทำกับข้าวอีก
เดี๋ยวให้ทำอาทิตย์ละสามครั้ง
คุณนะ
แม่ก็อ่านทุกคอมเมนต์และแม่ก็กดไลค์ให้ทุกคอมเมนต์ด้วยขอบคุณมากเลยที่ให้กำลังใจแม่เข้าไปอ่านแล้วชื่นใจมากเลยลูก
เออ
นี่ให้เกียรติยก step ขึ้นมาให้นะ
แต่ถ้ามีลูกค้าเข้าก็จะให้ไปสวยเลย
ใช่ ใช่
ก็
แต่งหน้าทาปากยกตีกระบังลมให้เลยนี่เหลืองแล้วหอมแล้วเห็นไหมตักขึ้นมาพักก่อนนะ นี่เห็นไหม
อุ้ยหอมมากเลยแม่ เดี๋ยวพาไปกินสเต็กไปกินป่ะ
กินเทปันยากิ
ได้ใครมีร้านเทปันยากิแนะนำคอมเมนต์มาหน่อยเดี๋ยวจะพาเอไปกิน
ต่อไปเป็นการเจียวหอม
สีสวยมาก
เอ๊ะเปิดแล้วใช่ไหมลูก
เปิดเบามากเลยนะ
ไฟกลางเขาบอกไฟกลาง
หมูแบงค์กระเทียมหอมมากเลย
กระเทียมเหรอ
มีคน request มาแล้วให้แม่ทำกระดูกหมูทอด
เป็นเมนูโปรดของตะค่อมเลยเนี่ย
ใช่
ใช่พอกินได้ทั้งวันอ่ะ
บอกให้คุณแม่ทำ
ใครอยากให้เอเปิดช่องนะฮะคอมเมนต์มาฮะตั้งชื่อช่องให้เอหน่อย
ดีไหมเพราะว่าเอ๊ะที่ยังไม่ทำเพราะว่าเขาคิดไม่ออกว่าเขาจะไปทางไหนเพราะว่าเขาอะได้ทุกทาง
อืม
เฮ้ย คุยซะขนาด
กับข้าวเขาก็เก่งใช่ไหมล่ะไอ้เรื่องไร้สาระเขาก็นำเลยแหละ
นำกว่าข้าวอีก
เออ มันจะเหมือนข้นๆนะแม่นะ
ใครซอยหอมแดงอ่ะ
ซอยเองอะทุกอย่างทำเองกับมือ
โอ้โหไม่แสบตาเหรอ
ฉันเก่ง
ใช้ต้องปั่นใช่ไหม
เอ๊ะ
เอ๊ะใครเขาใส่ใช้เครื่องปั่น
อย่างฉันฉันใช้เครื่องปั่นนะไม่ฉันไม่มีใช้เครื่อง
เอ๊ะ
มันจะเป็น
ปั่นนะ
ใส่ยังไงใช้เครื่องปั่นวะ
เครื่องปั่นได้ยังไง มึงดูมันเป็นแว่นขนาดนี้
อ้าว ถามแม่
ใช้เครื่องปั่น
เหรอใช้ยังไงอ่ะ
ใช้ทำ
มันมีหัวมันมี
มันเป็น
ก็มี
หัวซอย
มันไม่ได้เครื่องปั่นแบบแบบของหลอดมันเป็นเครื่องปั่นร้านค้าตามตลาดเขาใช้
แว่นขนาดนี้นะ หรอ
ได้แล้วได้แล้วสีได้ไหม
ได้
เสียป่ะเอ๊ะ
สีได้ไหมเส
เจียวยากตายของคนต้องต้องเจียวทุกวันคน
ต้องใจเย็น
ต้องเข้าใจเย็นนะ
ไปเป็นพริกนะเอาพริกลงไปทอดเลยไม่ต้องแรงนะ
อืม
โอ้ไม่ชู่ซ่าเลยพริกไม่ต้องใช้เวลานาน
จะบอกให้เอ๊ะตามเอ๊ะนอกอาบน้ำ
ตักพริกขึ้นนะแล้วก็พักน้ำมันเหมือนเดิมไอเอ๊ที่ชอบกินพริกแบบเล่นมากนะ
ไปฟังใครออกพูดมา
โอ้ยไม่ต้องมีใครก็พูดหรอกคนในบ้านเขารู้กันหมดอะ
เหรอ
มันมาแล้ว
เอ๊ะเบาไฟหน่อยลูก
สวยงามเงากำลังดีต่อไปเป็นตาเม็ดเล็กนะครับ
เม็ดเป็นเม็ดเล็กนะลงไปทอดเหมือนเดิม
เม็ดเล็กจากแห้งใช่ไหม
ใช่จ้า
เนี่ยแป๊บเดียวอันเนี้ย
ไป
ช่วย
กลิ่นตีเข้าหน้าเลย
เนี่ยทีเด็ดเลยเนี่ย
กลิ่นแบบบุรีรัมย์มาแล้วอ่ะ
คือไอ้อะสั่งน้ำจิ้มมาลองทานแกะสูตรใช่ไหมคะหลายเจ้าอะไรอย่างเงี้ย
แต่อร่อยแต่อร่อย
อร่อยมากแต่อร่อยยังไงรู้ป่ะน้ำจิ้มคำน้ำกันเอาถ้าใครดูคลิปกินเผ็ดใครกินเผ็ดอ่ะไอเอ๊นี่จอดเลยค่ะที่เอ๊เป็นคนกินกินเก่งมากเอาง่ายๆบ้านเราอะดูได้เลยคือทุกคนไม่กินเผ็ดอ่อนหมดเลยไงแล้วเรากินหู
ใช่ มีโค้กไอ้ป๊อปมากินเผ็ดได้อยู่พี่แบงค์เงี้ย
อันนี้นะเอาไปตำครึ่งหนึ่งแล้วก็เอาไว้โรยหน้าครึ่งหนึ่งอะยาย
โอ้ยสีสวย
ใช่
อย่า เอว่า
อับดุล
เอ้ย
อับดุลหญิงรู้จัก
จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
ไอคนที่อยู่ในบ้านนั้นนั่นใส่เสื้อสีอะไร
เท่า
ไอ้เก่งจังเลย
อับดุลอับดุล
มาฮะ
นี่ไป เทกระเทียม
ตำไปกระเทียมกับหอมก่อนนะครับ
นี่แล้วก็รากผักชีใส่ลงไปเลย
ตำตำตำเอ๊ะป้องดีๆดิเอ๊ะป้องไปเลย ป้องไปเลยเออโปะเออเออนั่นแหละไม่ต้องตำแล้ว
แม่ชอบแม่ยิ้มผู้ชายเล่นมุก
แต่ไม่ต้องเยอะ
ไอเอ๊ะเหมือนตำอยู่ที่แบบดอยบนดอยอะไรอย่างงี้เหมือนกันนะ
หนาวไงหนาว
หนาว ผมผ้าที่ขาด
อยากไปกินหมูกระทะภาคเหนือป่ะ
ได้ที่ไหน
ถ้าเกิดอยากไปเดี๋ยวพาไปเชียงใหม่เลย
ได้ไปดิ
อ่ะได้เดี๋ยวจัดให้
เออไปดิ
ไงวันที่สิบเจ็ดนี่ไงบอกชาวเชียงใหม่เจอกันเลย
ให้ขึ้นป้ายเลยไหมโค้กขึ้นป้ายที่เชียงใหม่อะ
อ่ะบอกบอกบอกแฟนคลับว่าไปที่เท่าไหร่สิบเจ็ดถึงยี่สิบอะไร
สิบเจ็ด สิบเจ็ดถึงยี่สิบขึ้นเครื่องบ่ายโมงใช่ไหม
ไปถึง
เออ
ไปถึงประมาณสามโมงสามโมงแวะถ่ายรูปแฟนคลับหน่อย
ประมาณสามโมง
ไปขับมากี่คนอ่ะ
ใช่ เราต้องดูก่อนว่าแหกคุกออกมาได้เปล่า
รู้สึกถึงความเผ็ด
เผ็ดแน่นอนไม่ต้องรู้สึกเลย
ยังยังไม่ทันกินเลยรู้สึกว่ามันเผ็ดแน่ๆเลยเนี่ย
ขั้นตอนต่อไปเรามาทำน้ำจิ้มกันนะนี่ใส่น้ำตาลไปประมาณ
โอเค
เจ็ดถึงแปดขีด ใส่ไปเลย
นี่คือน้ำตาลปี๊บเหรอแม่ แล้วก็นี่คือ
ส้มมะขามใส่ไปก่อนเดี๋ยวเปรี้ยวหวานยังไงเดี๋ยวเรามาปรับเพิ่มได้ อันนี้เกลือ
ใส่เกลือด้วย
พอแม่ของแก้วขอนิดนึงนะพอแล้ว
นี่เกลือนะอันนี้คือผงนัว
คือก่อนที่จะจุดไฟเราใส่ทุกอย่างลงไปให้หมดก่อนเลยใช่ไหมแม่
ใช่
แม่แม่แม่
ไอ้
อ่ะ
ได้ได้ยังอ่ะ เอากะทิใส่เลยนะกินไอ้ซื้อกล้วยปิ้งไหม
กูเชื่อเหรอ
เอ้ย กล้วยราดกะทิไงกะทิราด
อ๋อคือทำนี้เหรอ
โอ๊คชิมสิ
ปรับเลยเขาจะไม่ปรับเลยหรือไง อืม
ไงโฟก
ควัน
เปรี้ยวใช่ไหม
แล้วใช่ไหม
เปรี้ยวแล้วใช่ไหม
เปรี้ยวแล้วอะไร
ตอนนี้โอเคยัง
มีเขาบอกให้เค็มไกล
เค็มไม่ไหนว่าเค็มไป
เชียงใหม่ไหม
แม่หวานปลายเค็มไกลเอาเปรี้ยวนำ
เออ
ๆนะ อืม
ลวกปากไม่ใช่ไอ้เหล็กเนี้ยแม่งร้อน
เป็นไงเป็นไงได้ไหม
โอเคละแต่ว่าเค็มไม่ต้องละ
อ่ะจบแม่ใส่นั่นเลย
ได้แล้ว หรือเปล่า
แต่นั่นได้แล้วเหรอ
เหล็กร้อน
ร้อน
เอ๊ะมึงไม่คิดจะเป่าบ้างเลยมึงเป่าสิก็เห็นมันหนู
ไม่ใช่
ร้อนเหล็ก
ตัก
ร้อนเหล็ก
พอแล้วแม่
อร่อยแล้วแม่
แล้วใช่ไหม
ฟิลเหมือนผัดหมี่เลย
ถ้าเราอยากให้มีความ
เนืด
หนืดความเข้มข้นหน่อยเราใส่แป้งลงไปนิดหน่อยเวลาเราเอาลูกชิ้นลงไปชุบมันจะได้ติดอ่าเห็นไหมความเข้มข้นจะเริ่มมาแล้ว เอ๊ะขึ้นมาหน่อยครับ
ต้องต้องลองผสม
เดี๋ยวใส่นะ
ใช่ใช่ต้องทยอยอยู่แล้วแม่ไม่ไหว
ต่อบ้านเราไม่ได้กินเผ็ดเก่งแม่
หอมมากหอมมากหอมมาก นี่ความหนืดความเหนียวมามาแล้วแล้วความหนืดความเหนียวอยากให้กลิ่นทะลุกล้องทะลุจอออกไปจริงๆเลย
จะหอมจริงจะหอมจริง
จะกินกันไม่ได้ฉันกลัว
โอเค
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มีผักมีผัก
เกียรติจากศิลปินเกาหลีนะฮะ
好吃了，好吃。
มาชิมน้ำจิ้ม
ต้องสดเยอะ ได้ไหมครับ
อูมามิ
วาหมี่มันญี่ปุ่น
อยู่ไทยไม่ค่อยนานเท่าไหร่
ให้ดึง
แล้วอยู่เกาหลีอะ
ก็ไม่เคยเลย
ว้ายอันนี้ลูกชิ้นจากบุรีรัมย์ของแท้เลยเหรอ
ไส้กรอกแดง น่าไส้กรอกแดงทั่วไปนะอันนี้ไส้กรอกหมูนุ่มเห็นแม่บอกหมูนุ่มแม่ก็ไม่รู้อ่ะผมจะใส่แล้วนะ
ไปเลย ทำกันจนมืดอ่ะ
ทุกทุกไฟ
เมื่อกี้ยังสว่างอยู่เลย
งงมากทุกคลิป
อันนี้ไฟเบาใช่ไหม
เรา ครับพี่ถ้าถ้าเอาอร่อยเอ๊ะไปดูของทอดที่ตลาดหน้าหมู่บ้านอ่ะเอ้ยทำไมของกรอบอะไรขนาดนั้นวะของทอดแบบทิ้งไว้เลยพี่สักพักหนึ่งอ่ะเดี๋ยวพอมันเริ่มฟูเราค่อยเร่งไฟเอา
ครับ
ผักแก้มค่ะผักแก้มมีผักชีผักกาดขาวแตงกวา
ผักชีกัด ร้านนี้เปิดดึกเหมือนกันนะแม่
เปิดดึกไม่รู้เป็นอะไร
มืดเชียว ร้านเดียวกันบ้างเนี่ยกับร้านเมื่อเช้า
คนละร้านนะจ๊ะ
แม่ร้านปิดกี่โมงอ่ะ
โอ้ยเปิดก็เปิดตามใจฉันเปิดก็ปิดตามใจฉัน
ยายไม่กลับบ้านเหรอวันนี้ยายขายถึงดึกขนาดนี้ อ๋อ ฮะ อร่อยแล้วแม่
ขั้นตอนไม่เยอะแต่เวลาที่ใช้ในการทำแม่งโคตรนานเลยก็คิดดูดิเนี่ยตั้งแต่ฟ้าสว่างจนเนี่ยต้องมานั่งคัดยุงให้แม่
หมดทุกคลิป
ไม่ดมไอ้เอ๊ะดม
ไอ้ชอบดมนะ
ไอ้เอ๊ะดม
คราวที่แล้วเปิดเป็นหมาเลย
โอ้ยซอยซอยซอย
ไส้กรอกพอแล้วแข็งไปเดี๋ยวแข็งไป
พอพอ อ๋อโอเค
แล้วเอ๊ก็ตัด
โอเคอ่ะ ถ้าใส่ถ้าเอาสีต้องเร่งไฟ
เดี๋ยวพี่โอลองตัดมา
เดี๋ยวปิดการ์ด
ไอ้พวก
ทำกันอยู่สามคนตอนกินนี่มากันพลุกพล่านเลยจริงๆแล้วมีอยู่อีกหลังกล้องหลายคนเลยนะ
เออโดยเฉพาะตัวข้างหลังเนี่ย ไม่รู้อะไรไม่ใช่ไม่ใช่ตัวข้างหลังนี่นะเนี่ยตัวข้างหลังนี่ ยังมีขายของข้างหลังเพิ่มอีกนะฮะโอ้
แม่ไม่มานั่งเนี่ยเขาบอกเอายายเอ๋ไม่มากินอีกแล้ว
เออคือแม่เนี่ยนั่งอยู่หลังกล้องนะเขาอาจจะไม่ค่อยชอบออกหน้ากล้องเวลาทาน
อ่ะเริ่มชิมกัน
ไอขอกินไส้กรอกแดงนะเดี๋ยวไอ้นะคะขอชิมน้ำจิ้มนะคะสูตรยายเอ๋ก่อนเลยนะอะไรไอ้ราดน้ำหลายรอบเนี่ย
โหเป็นไงฮะจิ้ม
อร่อยอะ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอร่อยถูกใจเราเพราะว่ารสชาติมันไม่ได้เผ็ดเท่ากับของบุรีรัมย์
ไม่ได้
รีบพูดเถอะ คนจะรอกินอยู่
รอก่อนเลย
ท่านผู้ชมไม่ได้เก๋กินหมดเลยนะ
เพราะว่าเบาไอ้นี่หน่อยเบาความเหนียวอ่ะ
ตอนแรกมันไม่เหนียวเลยแต่พอมันอุ่นอ่ะมันหายร้อนอ่ะรสชาติถูกปากเรา
กินน้ำจิ้มเยอะกว่าไส้กรอกอย่างที่กินไปเมื่อกี้เนี่ย
ตามเลยครับ
ยังไงฮะ
ได้มันอร่อยมันไม่เผ็ดมากอ่ะ
เฮ้ยอร่อยว่ะน้ำจิ้มข้นดีมากแต่พี่ชอบแบบนี้นะ
เออชอบ
ชอบข้นมากกว่า
อร่อย
อร่อยกลมกล่อมนะ
พอชิมของคุณยายเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาชิมรสดั้งเดิมของที่เราสั่งมาจากทางบุรีรัมย์เนาะ
ดูหน้าตานะฮะพริกเผาเขาแบบแน่นๆพี่จะทดสอบให้ก่อนคนแรก
ปลุกมาเลยเปล่าไม่รู้นะ
ไปฮะคำแรก เฮ้ยอร่อยเว้ยเผ็ดๆแต่ว่าอร่อย
ว่าอร่อยนะ
เออเผ็ดแสบ
ชิมบ้างชิมบ้างกินพริกเผาเลยนะ
อืม
บ้านเขากินเผ็ดแน่เลย
เป็นเป็นไง
ตัวไอ้อ่ะมันเผ็ดถามรสชาติอร่อยไหมอร่อยแต่ถ้ารสเผ็ดในน้ำแรงของมุมไอ้นะเพราะไอ้กินเผ็ดไม่เก่ง
แค่นี้พอพอพอ
ไงจ๊ะ
มันหวานแล้วมันเผ็ดแล้วแบบมันตีขึ้นจมูกอ่ะ
แต่มันมีกลิ่น
แสบเผ็ดแสบ
เผ็ดแสบอ่ะเผ็ดแสบขึ้นมาทันที
เจ็บแสบ
อ๋อ
เอาไม่แบบนี้
ถ้าเป็นที่บุรีรัมย์ผมกินคือ
ใส่ถ้วยอันนี้
ราดน้ำจิ้มต้องราดให้ครบไม้เอ๊ะไม้หนึ่งใช่ที่ยืนกินหน้าร้านแล้วก็ราดเลยไม่ใช่ว่าจิ้มทีละลูกกินทีละลูกกินไม่ได้อยากได้ feel บุรีรัมย์อ่ะ
อ๋อยืนกินตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยไหม
เราผสมของเขาของเรา
ต้องอุ่นตลอดนะ
เออเออเออให้มันให้มันให้มันแบบเออ
นี่คนแรกครับ ดีดี
เอาดี
เผ็ดใช่ไหมล่ะ
มันกำลังดีไง
บอกว่าใส่พริกไงตอนแรกอ่ะ เคยกินมั้งเหรอ
กินอีกครก
เอาเลย
อ่ะตักให้พี่เห็นตักพี่เกี้ยวขนาดนั้นเอา
ให้แล้วแม่ครับ
แม่มาดิ
แต่ก็ไม่เผ็ด
แม่มา
นี่กินน้ำจิ้มมันแหละโอ้โหอร่อยจริง
จิ้มแบบไหน
เผ็ดจนแบบหูน้ำตาไหล
นี่คือลูกชิ้นจากบุรีรัมย์นะอันนี้พริกของบุรีรัมย์อันนี้พริกของเราผสมกันออกมาเป็นจานนี้นะหยุดกินไม่ได้ครับจานนี้ในเนี้ยชอบไหนสุด
ทั้งหมดเลยน้ำจิ้มแม่อร่อย อันนี้ก็อร่อยแต่สำหรับเอเอเผ็ดเยอะไม่ได้ของแม่ไอ้ของบุรีรัมย์มาผสมกันใช่ไหม
อ่า
ทีเด็ด
มันกำลังดีไม่เผ็ดเกิน
ใช่
เราได้กลิ่นน้ำมันของเขาด้วยอะไรเงี้ย
เพิ่มความ original มากขึ้นนะไส้กรอกหรือว่าลูกชิ้นขาวอร่อย
โอ้ยอันนี้อร่อยลูกชิ้นขาวอ่ะ
อร่อย
สำหรับวันนี้นะคะ น้ำจิ้มนะคะน้ำพริกเผานะคะของจังหวัดบุรีรัมย์นะที่เราแกะสูตรของเขามานะอาจจะเหมือนบ้างไม่เหมือนบ้างก็ก็เราไม่ได้ดูสูตรนะเพราะฉะนั้นก็ใครนะคะที่ชอบแบบไหนสไตล์แบบไหนก็ทำกินกันเอาได้นะคะส่วนตัวไอซ์เนี่ยก็คือน้ำจิ้มของคุณแม่ก็รสชาติถูกปากบ้านเราอยู่แล้วแหละนะคะแล้วก็น้ำจิ้มน้ำพริกเผาของบุรีรัมย์นี่คือเขาแน่นอนของเขาอยู่แล้ว
ของ แล้วยิ่งมามิกผสมกันนะ
โหนี่มันหมดแล้วอะเอามาผสมอะ
นี่ระดับจักรวาลเลย
โหคุณพระ
จักรวาลเลยเหรอ
จักรวาลเลย
จักรวาลโลก
พี่หนึ่งเหรอ
ไม่ใช่นะพี่หนึ่งจักรตึง
แล้วก็ เอ้ยยาน
เฮ้ยยัง
ขี่จักรยาน
เอ้ย
เฮ้ยพอแล้ว
แล้ววันนี้ผู้สนับสนุนใจร้ายของเรา
เออใจร้ายนะ
ขอบคุณนะสำหรับน้ำหอมคุณพ่อนะคะแผ่นละหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะคะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดในการซื้อเนี่ยเดี๋ยวไอซ์จะทิ้งไว้ในช่องทางใต้คลิปนะ
อ่าสำหรับรายละเอียดการซื้อเดี๋ยวทิ้งไว้ในใจนะไม่มีใครเล่นด้วย
โอ้
ทิ้งไว้ซะเงียบเลย
เดี๋ยวส่วนรายละเอียดการซื้อของพ่อเดี๋ยวจะทิ้งไว้ในถังขยะนะ
เฮ้ยทิ้งไว้ในลิงก์ข้างล่าง
ฝ่ายเย็บฝากลูกเกี้ยวดี
ไปเอ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย
อ่ะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์
ถ่ายกี่คลิปเลยเนี่ย
อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์แล้วก็ support พวกเราด้วยนะพวกเราด้วยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วถ้าเกิดแบบมีคนเขาบอกว่าแบบ หนูว่าชอบมุกพี่เอแบบเป๊กๆอย่างเงี้ยแหละค่ะพี่เอท้อเอบอกเขาว่าอะไร
เออ
ขอบคุณทุกคนครับผมผมอ่านทุกคอมเมนต์นะขอบคุณครับ
เออ เออโอเค
แซวเล่นผมหยอกเล่นเฉยๆก็หน่อยนะ
แล้วเรื่องจริงอ่ะ
หยอกหยอกครับผม
ใครชอบก็อยากแกะสูตรตามก็แชร์ไปเพื่อนดูนะครับเผื่อใครอยากกินเหมือนพวกเรานะฮะ
ครับผม
ขอบคุณนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ
ถ้าอยากแกะสูตรให้ปลดกระดุมสองเม็ดตรงนี้ก่อน
เฮ้ย
อ๋อ
ใครว่าเอฟอร์มตกมาต่อยกูเลยนี่เป็นไง
ผมว่าเบาๆผมเงียบๆนานๆที
อ่าโอ้อย่านิ่ง
เอาดูไว้ยังไงแกะสูตร
ถ้าอยากตามสูตรแม่นะทำยังไง
แต่ตามสูตรแม่เปิด จี พี เอส เลย
เฮ้ย
เปิด จี พี เอส เลยแล้วเขียนเลยตามสูตรแม่เอ๋
ตามไปเหรอ
ตามไป
โอ้
ไปแล้วบ๊ายบายครับเจอคลิปหน้าเดี๋ยวไปกินต่อที่เหลือก่อนล่าสุดมีคนมาสมัครเป็นสะใภ้ย่าเต็มเลยอะ
ฮะ
ย่า
หลานสะใภ้
เขามาสมัครเป็นสะใภ้สะใภ้เต็มเลยย่า
ใคร ทำไม่ได้อะไร
เสียหมดเลย
นี่สีผมนี่เปลี่ยนทุกอาทิตย์เลยนะแบบทุกคลิปเลย
เปลี่ยนตามอุณหภูมิห้อง
นะ น่า
อืม
อาบน้ำวันละสามชั่วโมงอ่ะ
เปลี่ยนที
ฝากกดตรงนี้ครับตรงหน้าโลโก้ของพวกเราสามคนกดติดตามช่อง icebank Diary ด้วยใครที่กดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาคลิปพวกเราลงมันจะได้แจ้งเตือนไปที่มือถือของทุกคนส่วนใครที่ดูทาง Facebook นะครับฝากกดไลค์เพจให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ ดูคลิปต่อไปกันได้เลย